สวัสดีเจ้า มากินข้าวด้วยกันเจ้า อืม นี่ ลาบหมูเจ้า ลาบหมูเหนือ อืม อืม ลำเจ้า ลำ ลาบเองเจ้านี่ บ่ได้ถ่ายตอนลาบให้ผ่อเจ้านี่ มาถ่ายตอนกินให้กินผ่อ มาถ่ายตอนกินให้ผ่อแล้วกันเจ้า ครั้งหน้าได้หยังกินกันเจ้า อืม ผักข้าวตอง อืม หอมพริกลาบ เจ้า ลาบหมูเจ้า อืม วันนี้กินข้าวคาบเดียว ผักไผ่ ภาษาเหนือว่าผักไผ่เจ้า อืม เนาะ แซ่บๆ เจ้า มากินด้วยกันเด้อนี่ อืม ผักกาดตอง อืม หอม อยากกินมาหลายวันละ เลิกงานมาดึก บ่ได้ทำกินสักที วันนี้วันหยุด ทำกินเลย เจ้า ลาบหมู หอม ผักไผ่ อืม หอมเจ้า เจ้า บ่มีหยังอู้ละเจ้า <laughs> มากินข้าวด้วยกันนะเจ้า นี่ลาบหมูเจ้า อืม เครื่องในล้วนๆ เลยเนาะ อืม แซ่บเจ้าแซ่บ ลำดีขนาด มาเด้อเจ้ามาเด้อ พี่ๆป้าๆมากินข้าวด้วยกันเจ้านี่ ลาบหมูเจ้าลาบหมู ขอตัวกินข้าวก่อนนะเจ้า จบคลิปเพียงแค่นี้กันเด้อ